ฟ้าก็ได้นอนน่ะนอนบ่ตื่นเลยมามื้อนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เจอกับศุภกานต์สมุนไพรอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมสมุนไพรที่มีชื่อว่า กระเทียมป่านะครับ กระเทียมป่าหรือว่ากระเทียมช้างครับ ชื่อเดียวกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมมาดูต้นของเขาครับลำต้นของเขา ใบจะมีลักษณะเรียวๆครับ เป็นพืช ที่อยู่ ติดดินเลยนะครับท่านผู้ชม ก็เหมือน ต้นกระเทียมต้นหอมหัวใหญ่นี่แหละครับผู้ชมครับ หัวของเขาจะอยู่ใต้ดินนะครับท่านผู้ชม ตระกูลเดียวกับพลับพลึงครับ พลับพลึง แต่อันนี้เป็น พลับพลึงป่าครับ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอมเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือหัวของเจ้า กระเทียมป่ากระเทียมช้างนะครับ ผมขุดมาให้ดูครับ นี่ครับ เหมือนหอมหัวใหญ่ไหมครับ เหมือนกันเด๊ะเลยครับ เขาจะเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับในบ้าน ไม้มงคลในบ้านก็ได้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ปลูกไว้ในบ้านก็จะทำให้ ดูร่มรื่น สะอาดตาสวยงามนะครับ นอกจากความสวยงามเขาก็ยังมี สรรพคุณทางยาด้วยนะครับสรรพคุณทางยาของเขา
แก้แมลงสัตว์กัดต่อย
เน้นเน้นหลักๆเลยที่สำคัญก็คือ รักษาพวกแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ พวกมดกัดอะไรเงี้ยครับ มดแมลง กัดต่อย ใช้ส่วนหัวนะครับ ขยี้ขยี้แล้วก็
ทาบริเวณ
ทาบริเวณรอยแผลที่โดนกัดนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็
คอมเมนต์
คอมเมนต์ใต้คลิปเข้ามาเลยนะครับ อันนี้คือลูกค้าที่เขา สั่งเข้ามานะครับ ก็เลย จัดให้เข้าไปนะครับเนี่ยครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยเขาจะออก
ใบ
ลำต้นขึ้นมาเยอะ เป็นไงบ้างครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ศุภกานต์สมุนไพรก็พาท่านผู้ชมมาชม สรรพคุณทางยาแล้วก็ ไม้ประดับ กระเทียม กระเทียมช้างนะครับ ครับไปแล้วครับ หากท่านผู้ชม ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ